ตลาดเดือดส่องกองทัพรถไฟฟ้าใหม่รถแบรนด์จีนเตรียมบุกไทยสู้ไม่ถอยบอกเลยว่าอาจจะเยอะกว่าที่หลายคนคิด ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ สวัสดีปี 2025 ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าปีใหม่อย่างอบอุ่น คลิปนี้ที่สุดขอเปิดประเดิมด้วยกองทัพรถใหม่ที่มีข่าวแว่วๆมาว่าจะเปิดตัวในไทยตลอดช่วงปีนี้ ต้องบอกว่าเป็นอีกปีที่ดุเดือดมากๆ ปีกองทัพรถใหม่จ่อเปิดตัวเพียบ ทั้งรถน้ำมันไฮบริดสารพัดรถทำเอาคนไทยงงเลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียว รถใหม่ที่เราจะเล่าให้ทุกคนฟังขอเน้นไปที่รถโฉมใหม่แบบ All New เป็นหลัก แค่นี้ก็อาจจะมีมากถึง 40 รุ่นกันแล้ว บางคันเราเคยทำคลิปเจาะรายละเอียดไว้ก่อนหน้านี้ ลองดูเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ในคอมเมนต์กันเลยนะครับ ในคลิปนี้เราขอเปิดกันที่กองทัพรถไฟฟ้าและแบรนด์รถจีนที่เขาเน้นรถกลุ่มนี้เป็นหลัก เรียกได้ว่าเป็นรถชูธงที่เปิดมาเพื่อตีตลาดค่ายรถญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ ส่วนแบรนด์รถญี่ปุ่นยุโรปและแบรนด์อื่นๆ จะมาเล่าให้ฟังกันต่อในตอนหน้านะครับ เริ่มกันที่ Tesla ปีนี้มาตามนัดแน่นอนกับรถไฟฟ้า SUV ขายดีที่สุดบนโลกใบนี้กับ Tesla Model Y รุ่นปรับโฉมที่แทบจะพลิกงานดีไซน์เป็นโฉมใหม่ทั้งภายในภายนอก เรียกได้ว่ามีภาพ spy shot รถวิ่งทดสอบหลุดออกมาไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งในจีนยุโรปหรือล่าสุดที่อเมริกาประเทศบ้านเกิดก็เริ่มเดินสายทดสอบกันแล้ว ตัวรถคาดว่าจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ภายนอกผ่านมือมีดหมอมาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าเป็นไฟแบบ 2 ชั้น ส่วนด้านหลังเป็นไฟ LED ยาวซ้ายจรดขวา ส่วนภายในมีการอัปเกรดให้คล้ายกันกับโมเดล 3 รุ่นปรับโฉมที่เปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ ไฮไลท์อยู่ที่ขุมพลังและแบตเตอรี่ ที่มีข่าวลือว่าในรุ่น Long Range ขึ้นไปจะมีการอัปเกรดแบตเป็นขนาด 95 กิโลวัตต์อาวใหญ่ขึ้นถึง 27% เลยทีเดียว คาดว่าคนไทยน่าจะเจอกันช่วงกลางปีนี้เป็นอย่างเร็วนะครับ ค่ายต่อไปก็ต้องเป็นคู่ปรับที่หวังโค่น Tesla ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้กับค่าย BYD ที่ปิดปี 2024 ด้วยตำแหน่งค่ายรถไฟฟ้าเบอร์หนึ่งในไทยไปแบบสวยๆ หลังจากที่โรงงานในบ้านเราสร้างเสร็จมาสักพัก เราจะเห็นการเปิดตัวรถขุมพลังไฮบริดที่ประกอบจากโรงงานนี้เปิดตัวกันมากขึ้น เริ่มกันที่คันแรกกับกระบะ byd Shark มาสร้างสีสันให้ตลาดกระบะบ้านเราต้องลุกเป็นไฟ ด้วยขนาดของตัวรถที่ถือว่าใหญ่เป็นเบอร์ต้นๆในกลุ่ม รูปทรงดุดันเหลี่ยมสันได้กระบะ full size อย่าง Ford F150 Lightning มาเต็มๆ ที่เด็ดอยู่ที่ขุมพลังแบบ PHEV Plug-in Hybrid ประสานการทำงานของเครื่องไฮบริด 1.5 ลิตร และมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อ ให้กำลังสูงสุด 435 ม้า 650 นิวตันเมตร ประกบกับแบตเตอรี่ขนาด 29.58 กิโลวัตต์อาวที่วิ่งไฟฟ้าล้วนๆได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร NEDC รวมน้ำมันเต็มถังวิ่งได้ไกลสุดถึง 840 กิโลเมตรกันเลย รุ่นราคาต่ำล้านทำเอาตลาดสะเทือน ส่วนคันถัดมากับน้องโลมา byd Dolphin รุ่นปรับโฉมใหม่ในรอบหลายปี มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ที่ด้านหน้าและด้านท้ายให้ดูดุดันมากขึ้น ส่วนขุมพลังคาดว่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนราคานั้นเดาใจพี่เขายากจริงๆ คันถัดมากับน้องนกนวลนาง เอ้ยน้องนกนางนวล BYD Seagull อันนี้ต้องส่งแรงใจไปลุ้นเยอะๆหน่อย ว่าทาง BYD จะเปิดตัวขายในบ้านเราไหม กับรถคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันกับ Neta V ขุมพลังเป็นมอเตอร์เดี่ยว 75 แรงม้าคันนี้ที่เราเคยทำรีวิวลองขับกันไปแล้ว และแบรนด์หรูในเครืออย่าง Denza ก็ขอประเดิมเปิดตัวรถรุ่นที่ 2 กับ denza n7 รถไฟฟ้า SUV คันโตกว่าที่หลายคนเห็นจากในรูป ตัวรถยาวถึง 4.86 เมตร ฐานล้อยาว 2.94 เมตร ภายในพรีเมียมจัดออปชั่นจัดเต็มสมฐานะ จอกลาง 17.3 นิ้วกระแทกตากันไปเลย ขุมพลังมีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวและคู่ แบตใหญ่สุด 91.3 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด 702 กิโลเมตร CLTC ชาร์จไวสะใจ DC Fast Charge สูงสุด 230 กิโลวัตต์ลุ้นราคาเริ่มต้นล้านกลางๆเท่านั้น ก่อนที่เราจะพาไปดูรถใหม่ทีเด็ดค่ายอื่นๆกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ ค่ายถัดมากับ MG ถือว่าทำยอดไปได้ดีกับรถไฟฟ้า MG4 และ MG3 Hybrid Plus มาปีนี้ขอประเดิมด้วยรถไฟฟ้าคันใหม่ ES5 รถไฟฟ้า SUV ตัวแทน mg zs ดีไซน์ภายนอกดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเป็นกอง ตัวรถใช้พื้นฐานเดียวกันกับ MG4 ชื่อนี้ขับสนุกแน่ๆ ภายในคล้าย MG4 เหมือนกันแต่อัปเกรดวัสดุบุนุ่มรอบคันจนแฝดน้องต้องมองค้อน ขุมพลังเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง 170 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ LFP ขนาด 49.1 และ 62.2 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 425-525 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ขึ้นกับรุ่นย่อย สามารถชาร์จ DC จาก 30-80% ได้เร็วสุดภายใน 35 นาที ส่วนสายหรูต้องนี่เลย IMLS 6 รถ SUV คันโตที่หน้าตาแอบเหมือนปลากระโห้นิดๆ โค้งมนรอบคันแต่สเปคไม่ธรรมดาภายในไฮเทคขั้นสุด ตัวรถมาพร้อมระบบเลี้ยว 4 ล้อกำลังสูงสุด 787 แรงม้า 800 นิวตันเมตร รุ่นท็อปที่จีนให้แบตเจนล่าสุด 900 โวลต์ขนาดเบิ่ม 100 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด 802 กิโลเมตร CLTC เคลมว่าชาร์จแค่ 15 นาทีวิ่งไกลถึง 570 กิโลเมตรแหม่จะหาตู้ชาร์จได้ไหมเนี่ย รอลุ้นสเปคและราคาช่วงงานมอเตอร์โชว์มีนาคมนี้กันได้เลย แบรนด์ถัดมาในเครือฉางอาน ปีนี้รุกหนักแน่นอน เริ่มจาก deepal S05 คู่แข่ง BYD Atto 3 แต่ตัวรถยาวกว่าถึง 16 เซนครึ่ง ดีไซน์เหมือน S07 ย่อส่วนและโค้งมนกว่า ขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังกำลังสูงสุด 238 แรงม้า แบตเตอรี่แบบ LFP ขนาด 56.12 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 510 กิโลเมตร CLTC แถมที่จีนยังมีรุ่นขุมพลัง EREV ให้เลือกด้วย ที่ไทยขอให้เปิดราคาปังๆ ไม่ต้องมาลดราคาที่หลังแล้วนะจ๊ะ คันถัดมากับกระบะฉางอานตีตรา deepal รหัส P201 ชื่อรุ่นทางการอดใจรอแป๊บทีมงานกำลังคิดกันอยู่ จับตาให้ดี คันนี้จะประกอบจากโรงงานในไทย เป็นขุมพลัง EREV เอามาโชว์ตัวยั่วๆแฟนๆ ในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาเป็นรถพวงมาลัยขวาแล้วนะจ๊ะ ส่วนสเปคไทยจะเป็นยังไง อดใจรอกันอีกนิดเดียว ส่วนสายหรูต้องนี่เลย avatr 07 รถไฟฟ้า SUV ย่อส่วนมาจากรุ่น P11 ด้านหน้าไฟ UFO เหมือนกันเป๊ะ ภายในหรูหราแบบมินิมอลมากขึ้นขุมพลังมีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง 343 แรงม้า และมอเตอร์คู่วิ่งไกลสุด 650 กิโลเมตร CLTC หากเทียบราคาที่จีนบ้านเราน่าจะมีลุ้นราคาล้านกลางๆให้ได้เห็นกัน ส่วนใครที่รอ avatr 12 เก๋งไฟฟ้าคันโต บอกเลยว่าน่าจะยังไม่มานะครับ ค่ายถัดมากับ Jaecoo ที่เน้นรถ SUV สายลุยเป็นหลัก หลังจากที่เราเคยไปลองขับที่จีนก็ถึงเวลาเปิดตัวในไทยกับ Jaecoo 7 PHEV รถขนาดในกลุ่ม Toyota Corolla Cross แต่เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid ประสานการทำงานของเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวม 346 แรงม้า 525 นิวตันเมตร วิ่งไกลสุดถึง 1,200 กิโลเมตร แบตเตอรี่เป็นแบบ LFP ขนาด 18.3 กิโลวัตต์อาววิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด 88 กิโลเมตร WLTP ขึ้นกับราคาแล้วแหละ รถกลุ่มนี้แม่งดุเดือดจริงๆ ส่วนอีกคันก็ต้องรุ่นพี่ jaecoo 8 PHEV รถคันโตคันนี้ที่จีนมีให้เลือกทั้งแบบ 5 และ 7 ที่นั่ง ตัวรถขนาดไล่เลี่ยกันกับ Toyota Fortuner ชูจุดเด่นที่ความหรูหราภายในห้องโดยสารดีไซน์อย่างกับ Benz GLS ขุมพลังคาดว่าจะเป็นแบบ PHEV พื้นฐานเหมือนกันกับ jaecoo 7 แต่ให้กำลังรวมสูงกว่าเป็น 496 แรงม้าแบตเตอรี่ขนาด 34.4 กิโลวัตต์อาววิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด 160 กิโลเมตร CLTC กันเลยทีเดียว คุณผู้ชมคิดว่ารถแบบนี้น่าสนใจไหม มาคอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะ ค่ายต่อมากับ GAC Aion ที่กำลังไปได้สวยกับรถไฟฟ้า aion V ขอรุกหนักในไทยอย่างต่อเนื่อง เริ่มกันที่คันแรกกับ aion ut รถไฟฟ้าที่จะถูกส่งออกไปขายทั่วโลกเป็นคันที่ 2 ต่อจาก aion V เป็นคู่แข่งกับ byd Dolphin โดยตรงชนกันจังๆ ตัวรถมาในสไตล์แฮชแบ็ก5ประตู ดีไซน์ดูจะ play safe มากกว่าจะหวือหวาแบบไฟหน้าปีกนางฟ้าใน aion Y Plus ภายในเรียบๆมินิมอลเช่นเคยขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังสูงสุด 136 แรงม้า วิ่งไกลสุดประมาณ 600 กิโลเมตร CLTC รอดูราคากันเลยนะครับ และรถใหม่อีกคันของค่ายนี้เขาบุกตลาดรถตู้หรูกับเขาบ้างกับ GAC M8 PHEV ที่เอารถพวงมาลัยขวามาโชว์ตัวในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา ภายนอกดูอลังการพอตัวทั้งไฟหน้าไฟท้าย ภายในเป็นเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง คันที่มาโชว์เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid ประสานการทำงานของเครื่องเบนซิน 2 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมสูงสุด 373 แรงม้า 630 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 25.5 กิโลวัตต์อาววิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด 106 กิโลเมตร WLTC กันเลย แบรนด์ถัดมากับวูหลิงเจ้าพ่อรถเล็กในจีนได้เปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ Cloud EV ที่อินโดนีเซียไปเมื่อไม่นานมานี้ และอาจถูกส่งมาขายในบ้านเราด้วย ตัวรถมาในแนวน่ารักตะมุตะมิเหมือนเจ้าก้อนขนมปังกันชนหน้าหนานุ่ม ตัวรถขนาดไล่เลี่ยกันกับ byd Dolphin อีกแล้ว ดีไซน์ภายในก็น่ารัก จอใหญ่เบิ่ม 15.6 นิ้ว สเปคอินโดได้แบตเตอรี่ LFP ขนาด 50.6 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด 460 กิโลเมตร CLTC มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า 136 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตร แบรนด์รถไฟฟ้าพรีเมียมอย่าง Zeekr ปีนี้ก็ขอเปิดตัวรถไฟฟ้า SUV คันโตกับ 7X ที่เราได้ทำคลิปพรีวิวและลองขับสั้นๆที่จีนกันไปแล้ว ตัวรถเรียบหรูดูดี เน้นความโค้งมนไหลลื่นไม่เหมือนกับ Zeekr X ภายในพรีเมียมจริง วัสดุดีใช้ได้ สเปคยุโรปเขามีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังและมอเตอร์คู่ แรงสุด 421-630 แรงม้า 440-710 นิวตันเมตร ทุกรุ่นย่อยได้แบตเตอรี่แบบ 800 โวลต์ขนาดใหญ่สุด 100 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด 615 กิโลเมตร WLTP ชาร์จแรงสะใจ 480 กิโลวัตต์ ลุ้นในไทยราคาเริ่มต้น 1,500,000 บาท ขอให้อย่าตัดสเปคเถอะนะพี่จ๋า ค่ายถัดมากับ neta ปีนี้ต้องรอลุ้นว่าจะมีเปิดตัวรถรุ่นใหม่ขายในไทยไหม ดูจากใน list แล้วมี 3 รุ่นที่พอจะมีโอกาสอยู่บ้าง แต่คาดว่าทาง neta คงเปิดตัวได้เต็มที่ 1 รุ่นในปีนี้ คันแรกกับ SUV คันโต neta L ที่เหมือนจับเอา neta X มาขยายร่าง ที่จีนมีให้เลือกทั้งขุมพลังไฟฟ้าล้วนและ EREV ภายในดูอัปเกรดขึ้นเป็นกองเบาะหนังตัดเย็บเป็นลวดลาย จอกลาง 15.6 นิ้วเรียงต่อกัน 2 จอในรุ่นท็อป คันถัดมากับเก๋งซีดานคันโตประตูปีกนกสุดเท่กับ neta S ตัวรถยาวเกือบ 5 เมตร สเปคขั้นสุด แบตเตอรี่ใหญ่สุดขนาด 117.04 กิโลวัตต์อาววิ่งไกลสุด 715 กิโลเมตร CLTC แต่คันนี้อาจจะทำราคาในบ้านเราได้ยากไปหน่อย ส่วนอีกคันที่เป็นไปได้กับ neta gt รถไฟฟ้าคูเป้ 2 ประตูที่เคยเอามาโชว์ตัวในไทย และให้เราได้ลองขับไปก่อนหน้านี้ ดีไซน์ได้แรงบันดาลใจแบบจัดเต็มมาจากเฟอร์รารี่ตัวรถมีให้เลือกทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ วิ่งไกลสุด 660 กิโลเมตร CLTC ต้องจับตาดูว่าทาง neta จะเอาตัวรอดในสมรภูมิรถไฟฟ้าที่ดูเดือดมากขึ้นเรื่อยๆในไทยได้อย่างไรกัน และมาถึงค่ายจีนค่ายสุดท้ายกับ Great Wall Motor หลังจากได้เปิดตัวกระบะไฮบริดคันแรกในไทยไปกับ Poer Saha อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ลูกค้าหลายคน ทางค่ายเลยอาจขอเสริมทัพด้วยขุมพลังดีเซลเป็นครั้งแรกของค่ายในบ้านเรา เป็นเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบกำลังสูงสุด 184 แรงม้า 480 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 9 สปีด ไม่รู้ว่าคนไทยจะคิดยังไงกับขุมพลังนี้นะ ส่วนอีกคันที่มีลุ้นขายในบ้านเรากับรถตู้สุดหรูเว่ย80 PHEV จัดเต็มโครเมียมด้านหน้าแบบแสบตา ชูจุดเด่นพื้นที่ใช้สอยในตัวรถมากสุดใน segment เบาะแถวกลางแบบ VIP Captain Seat ขุมพลังเป็นแบบ Plug-in Hybrid ประสานการทำงานของเครื่องเบนซินและมอเตอร์คู่ ให้กำลังรวมสูงสุด 458 แรงม้า 644 นิวตันเมตร ถ้าขายในไทยจริง คาดว่าจะประกอบจากโรงงานที่มาเลเซียและนำเข้ามาขายในบ้านเรา จริงๆ แล้วยังมีรถไฟฟ้าค่ายญี่ปุ่นบางค่ายที่เตรียมบุกไทย รวมไปถึงการแก้เกมของฝั่งค่ายญี่ปุ่นที่เตรียมเปิดตัวรถอีกหลายรุ่นแบบล้านลานตากันในปีนี้ และค่ายรถยุโรปที่เจาะขบวนเปิดตัวรถใหม่อีกหลายรุ่นเช่นกัน เนื่องจากรถเยอะจริงๆ เราเลยขอทำแยกไว้อีกคลิป ติดตามชมต่อกันได้ในตอนหน้านะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ายรถจีนได้รวมหมัดฮุกในตลาดรถยนต์บ้านเราแบบดุเดือดสุดๆ ทั้งการมาถึงของรถไฟฟ้า การเริ่มตั้งโรงงานในไทย และราคาตัวรถที่เย้ายวนใจเงินในกระเป๋ามากๆ ในมุมของผู้บริโภคก็ถือว่ามีตัวเลือกที่มากขึ้น ในราคาที่เข้าถึงง่ายมากขึ้น แต่ในส่วนของแบรนด์รถนี่อาจเป็นสัญญาณที่เร่งให้เกิดการปรับตัว เพื่อรักษายอดขายของตัวเองเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ในปีนี้ก็คงเป็นอีกปีที่ตลาดรถยนต์ในบ้านเราต้องเดือดกันอีกสักรอบ และคุณผู้ชมล่ะเล็งรถใหม่คันไหนเอาไว้ไหมเข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ